เอ้ย ลากงูเข้าไปไหนนะ
ชิโร่น่ารักจริงเปล่าอ้าปากโชว์เลยบอกน่ารักอ๋อเอ้ยตา
ไว้ลูกหนัก
งั้นก็ลงพื้น
ให้กดลงอย่างนั้นเขาจะลดน้ำหนักเอง นวดนวดนวดผ่อนคลาย ไหนชาย
สวัสดีครับวันนี้สำหรับช่องกัปตันสเน็กก็มีแฟนคลับเข้ามาขอชม อีกเหมือนเดิม
นี่เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึง
แนะนำตัวนิดนึง
ชื่อตั๊กค่ะ
น้องตั๊กเนาะ ติดตามตัวไหนอยู่ครับ
ชิโร่ค่ะ
ติดตามชิโร่เนาะโอเควันนี้ได้เจอตัวเป็นๆนะครับ
ในตัวเป็นเปล่าวะชิโร่ดูดิ ชิโร่หาว่าดู โอ้โหตอบรับตอบรับ
ตัวใหญ่
ปกติกลัวงูไหมครับ
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวงูครับ
ชอบอยู่แล้วเนาะ
ปกติ เลี้ยงงูเคยเลี้ยงงูอยู่ไหม
ใช่
นี่แหละครับพื้นฐานมาดีเลยครับ
ก็ น่าจะพื้นฐานแบบชอบเลี้ยงงูสวยงามอยู่แล้ว
คนเดียวไหวไหม
โอ้ยตัวใหญ่
คนเดียวจะไม่ไหวนะจะให้เขานอนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะช่วยอุ้มตรงนี้ก่อนนะหนักตรงนี้
โอ้โหตัวก็ใหญ่
ปกติเลี้ยงงูสวยงาม
ค่ะก็พวก งูเหลือมอะไรพวกนี้งูหลามงูหลามค่ะ
อ๋อ งูเหลือมงูหลาม
พวกหลามไฮโปอะค่ะ
เหมือนกันไหมสัมผัสเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือน
อาจจะหยาบกว่าหน่อย
อืม
ไม่ลื่นเหมือนพวกงูเหลือม
ใช่ ใช่เพราะตรงนั้นเกล็ดละเอียด
ใช่ ละเอียดกว่า
ตรงนั้นเกล็ดจะละเอียดนิดนึง
ใช่แล้วกล้ามเนื้อจะแข็งแรงกว่า พวกนี้ไม่จำเป็นต้องใช้กล้ามเนื้อไปรัดเหยื่อ
อืม
ใช้พิษอย่างเดียว
อันนี้ธรรมชาติในป่าก็ตัวประมาณนี้ใช่ไหมคะป่า
ป่าภาคใต้จะใหญ่
ใหญ่
แต่ป่าภาคกลางก็จะเล็กๆไม่ใหญ่เพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ไม่เท่าเทียมกัน
ลองให้อุ้มทั้งตัวได้ไหวไหม
โอ้ยไม่ไหว
เอาวางได้ครับเอาวางได้เอาแค่ตรงนี้
เลยอะ
เอาโซนตัวโซนนั้นวาง
ตรงนั้นวางได้ครับวาง
ไปช้อนช่วง
แค่ตรงนี้ คล้องคอได้ไหม ได้ไหม
ชิโร่
ใช้วิธีการสาวแบบนี้
ตอนนี้มือเหลือข้างเดียวแล้ว
มือข้างเดียวเอาคล้อง
ตัวใหญ่
สู้ไม่ไหว
คอเลยครับ
งูจะใหญ่กว่าคน
ได้ไหมคล้องคอได้ไหม
อุ้มเยอะครับก็เลย ลองดู
เอาได้เอากลับไปนี่เลย นั่นแหละนั่นแหละ
ชิโร่
แบบมืออาชีพแบบมืออาชีพ
แล้วปล่อยเลย มืออาชีพเลย
จับส่วนครู
เวลาเราเอาอุ้มเข้ามาหาตัวเรา
โอเคใกล้เคียงนั่นแหละสาวเรื่อยๆ
นั่นแหละค่อยๆช้าๆอย่าทำเร็ว ทำช้าๆให้มันเหมือนกิ่งไม้
เห็นไหม เริ่มนิ่ง
อันนั้นค่อยๆทำเขาทำช้าๆไปเรื่อยๆเขาก็จะหยุดนิ่งไปเอง
นี่ครับ ชีโร่จงอางใจดี ชีโร่อาปากด้วย ตายังคุ้นๆอยู่นะยังไม่ใสดีใช่ไหม
ยังครับยังต้องขุ่นอีกพรุ่งนี้เป็นพรุ่งนี้จะขุ่นหนักเลย ขุ่นมืดเลย ขุ่นจนไม่เห็นตาดำ
นะฮะเริ่มนิ่งแล้วเริ่มนิ่งแล้ว
สาวไว้สาวไว้สาวไว้
ไว้ลูกหนัก
โอ้ย
งั้นก็ลงพื้น
ตัวใหญ่กว่าที่หนูคิดอีกอะ
ตัวใหญ่ แล้ว
ประมาณ 90% จะเป็นสุภาพสตรี
ที่มาสัมผัส
ที่มาสัมผัสกับ
ชิโร่
ชีโร่หรือบิ๊กฟุต
ใช่
งูทั้งหลาย ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง
ใช่
ก็แปลกดีเหมือนกัน
ผู้หญิงก็ชอบอะไรที่น่ารักน่ารัก ใช่
ใช่ไหม
ผู้ชายก็จะแบบ เขาเรียกอะไรบูบูหน่อย
บูบู
เอาห้าวหน่อย
อันนี้มันน่ารักใช่ไหม
อันนี้มันน่ารักมันเขาเรียกมุ้งมิ้ง
ตรงไหนวะเนี่ยตรงไหนเนี่ย
เซเลบอะไรประมาณนี้
ไหนดูดิตรงไหน งูเสล
<laughs> อะไรประมาณนี้งูเซเลบอะไรประมาณนี้
ชิโร่น่ารักจริงเปล่าอ้าปากโชว์เลยบอกน่ารักอ๋อ ตาขุ่นเลยชิโร่ ชิโร่อยากพักแย่แล้ว ใกล้จะได้ลอกคราบนะครับอีก
ครับ
ประมาณพุธหน้าใช่ไหม
หนังเหี่ยวประมาณนะอาทิตย์หน้า
โอเคเอาเข้าบ้านเดี๋ยวเปลี่ยนตัวต่อไป
ประมาณ ครับ บ๊ายบาย
ส่งเข้าบ้านหน่อย
โอ้ย ทำไม หนักเกิน หน้ากูเขาไปไหนเนี่ย
อันนี้งูหลามปกติจะต้องยาวกว่านี้ไหม
ยาวยาวเหมือนยันเท่านี้แหละ
เขายาวได้แค่นี้
ก็เขาใหญ่ขึ้นก็ยาวขึ้นแหละ
เขาเน้นใหญ่
เน้นใหญ่ไม่เน้นยาว
เขาไม่ค่อยยาว
ถ้างูหลามจะยาวไอ้งูเหลือมจะยาวงูหลามจะสั้น แต่เขาจะใหญ่ใช่แผลเป็น
แต่ นู่นหางเยินเลย
นี่รอยเย็บ รอยเย็บเห็นปะ ตามตัวมีแผลบาดแผลเยอะมาก
นำโชค
นำโชค
นี่แผลรอยแผลเขากระดูกสันหลังหัก แหลกละเอียดก็เอามาตะล่อมตะล่อมใส่เย็บเข้าที่ ใส่
นี่
เครื่องดาม
แสดงว่าเลี้ยงงูจริงนะ
ใช่
ชอบเกาคาง รู้ว่า จุดสัมผัสของงู
งูหลาม
ชอบอะไรไม่ชอบอะไร
อยู่ประมาณคาง เลี้ยงงูจริง สร้างความคุ้นเคยด้วยการเกาคางครับนี่เลย คนเลี้ยงงูจะประมาณนี้จะรู้
กับค่ะกับค่ะ นำโชค
นำโชคเมื่อไหร่จะให้โชคสักทีไม่รู้เนี่ย แล้วที่เลี้ยงอยู่ใหญ่ขนาดนี้ไหม
หนูให้เขาไปแล้วค่ะ
ให้เขาไปแล้ว
กี่ตัวเลี้ยงกี่ตัว
เลี้ยงบ่อยค่ะแต่ว่าก็ให้เขาไปเรื่อยๆเพราะว่ากลัวมันใหญ่เกินแล้วไม่มีที่ไว้
ให้เขาไป
อืม
ทีนี้หนูก็เลยคิดใหม่ละเจองูก็จับเล่นเอาละกันจะได้
ไม่ต้องเลี้ยง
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 เออ ไม่เป็นภาระด้วยใช่ป่ะ
นำโชคครับ ตอนนี้มันใหญ่เกินจะแบกแล้วต้อง3 คนเป็นอย่างเนาะถ้าสบายๆก็3 คนตอนนี้2 คนก็อึ้งอักอึ้งอักละ
เขาหนักหน่วงหนักเหมือนทราย
อืมใช่
เหมือนเรายกถุงทรายหนักเหมือนอย่างนั้นนะ
เออใช่
อันนี้ก็เป็นงูป่ามาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ เขาเป็นงูในหน้าค่ายแหละ แล้วรถเหยียบเขา รถทับเขาแบนแต่มาเนี่ย แล้วมีหัวหน้าเขาเอามาให้ เป็นอาหารงูจงอาง
อืม ตัวเล็กแค่เนี่ยท่อนหางนั่นนะประมาณท่อนหางเขาเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะ
ประมาณแขนนี่แหละ
เนี่ย ท่อนหางนี่แหละอันนี้ มันรอดใช่ไหมก็เลย ต้องเลี้ยงยาวมา ไม่ยอมตาย อืม
ตัวตันเลย
ถือว่าเรามีบุญร่วมกัน
ตัวตันตัวตัน
ที่ได้มาอยู่ด้วยกันมานอนเล่นกัน เดี๋ยวจะแนะนำนะครับเรื่องของการผ่อนคลายให้งู งูจะเกิดอาการเครียดนะด้วยการเกร็งกล้ามเนื้อที่เป็นสัดส่วนลอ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 นเห็นไหมครับ ที่น้องจับนะมันก็จะมีในเรื่องของการ เกร็งกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยเห็นป่ะ เรื่องของการเกร็งเนื้อนี่คือการ ถ้าเราจะผ่อนคลายเราใช้วิธีการไล่ระบบ สักนิดหนึ่ง นะวิธีการอ่ะผ่อนคลายดูผ่อนคลาย อย่างนี้นะอย่างนี้นะบีบบีบบีบกดลงเบาๆเขาจะแบนตัวออก เขาจะแบนตัวออกเห็นป่ะ เขาจะแบนตัวออกนี้นี่ก็คือการผ่อนคลายเขาจะไม่เกร็งกล้ามเนื้อมาก โอเคไหมอย่าขยุมเข้านะกดลงให้กดลงให้กดลงแบบนั้นเขาจะลดนั่นเอง
นวด
อืม
นวดนวดนวดผ่อนคลาย ตัวเขาจะผ่อนคลาย นะเอาผ่อนคลายนะผ่อนคลายนะผ่อนคลายนะผ่อนคลายผ่อนคลายผ่อนคลาย
ไม่เกรงสู้ว่างั้น
ไม่เกร็งสู้เขาจะผ่อนตัวเขาจะแบน
อืม
แบบนี้
อืมนี่ครับ เทคนิคการ ทำให้งู
ลดสภาวะ
ลดอัพ
ในความก้าวร้าว
อืม
ได้ด้วย
ได้ทั้งทุกสายพันธุ์หรือเปล่าครับ
ได้ทุกสายพันธุ์เฉพาะงูเหลือมกับงูหลาม
อ๋อได้เฉพาะงูเหลือมกับงูหลาม
ใช่งูเหลือมกับงูหลาม เขาก็บอกเราว่าไอ้ งูประเภทนี้กัดวัวกัดควายตาย เรื่องจริงนะ
ใช่ครับ
มันเรื่องจริงของเขาแต่เขาไม่รู้ที่มาที่ไป เขาก็ไม่รู้ผมก็มาศึกษาดู มาศึกษาว่ามันเป็นอะไรถึงกัดวัวกัดควายตายถึงกัดคนไม่ตายเป็นเพราะอะไร ท้ายสุดท้ายคือถึงบางอ้อก็คือมันไปกินคางคก
กินคางคก
แล้วไปกัดอะไรก็ได้ที่แพ้พิษคางคกตายหมด
แสดงว่าวันนั้นหนูที่คออยู่ที่บอกเห็นงูอ่ะเพราะเห็นหางมันแป๊บเดียวนะมันจะเป็นงูสิงแหละ มันคงจะไปหวดคางคกในสมาคม
ตอนนี้เขาป่วยมาแล้วก็รักษาหายแล้ว
จำได้ป่ะ ที่บอกเฮ้ยงูวันนั้นนะจำได้ไหมแต่หนูบอกไหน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 บอกเลยเข้าไปในเหล็กแล้ว
อ่ะดูหน้าตาที่หายไปหน่อยดิหน้าตาเขาเป็นยังไง
แสดงว่าอย่างนี้ครูก็ต้องหาคางคกให้เขากินดิครับ
ไม่ให้กินไก่ป้อนไก่ให้กิน
อ๋อ
ใช้วิธีการป้อนไก่ให้กินไอ้หนูดูหน้าหน่อยลูก ให้เขาดูหน่อยหน้าเด่นหน้าตาเด่นนิดนึงจมูกเห็นไหมครับ <laughs> ตอนนี้หายแล้วนะครับ
ตอนแรกก็เพียว
ตอนนั้นที่เขาออกรายการ ซุปเปอร์ไทยเลนนะ
อ๋อซูเปอร์ฮันเลด
ต อนนี้ก็แข็งแรงดีแล้วครับอ้วนท้วน สมบูรณ์ดีครับ
คือปกติก็เปรียวใช่ไหมคะ อันนี้เชื่องแล้ว
เปรี้ยว อ่
อืมจะดีหนูเจอเที่ยวเลี้ยงหมดเลย
ะ ยกให้เลย
ยกให้
นี่เลยจับเลยกลับบ้าน
ไปกลับบ้าน
เนี่ยน่ากินเยอะแยะเลยบ้านหนูอะ
เขาจะ ฟุบแวบวุบแวบนะไม่ต้องไปตกใจเขาแล้วนี่คือวิธีการง่ายๆนะจับมาโอเค จับงูนะ
ไม่ไปแล้ว
เวลาจับงูอ่ะเราอย่าให้งูออกจากตัวเรา ให้เขาเข้าเราให้เข้าใกล้ๆเรามากที่สุดแล้วเขาจะพฤติกรรมก็จะเปลี่ยนไปเฉพาะงูสิงกับงูทางมะพร้าว
อ๋อ
นะ โอเคไหม
อันนี้หนูต้องจำเพราะหนูอยากจะจับมันเล่น
จับเล่นนะถ้าเราจับปั๊บเราเข้าเราอย่ารังเกียจเขาเขาตัวจะเหม็นมากใช่ไหมเคยจับจะสาบมากถูกต้องไหม
สาบ
สาบ
ถ้างูธรรมชาตินะ เราก็เอาเข้าใกล้ๆตัว
น่าคูทำไมเนี่ย
เนี่ยเข้าใกล้ๆตัวให้เขาอยู่ใกล้ๆเราอ่ะเขาจะไม่ฉกไม่กัดเราหรอกนะ เราเหมือนกับต้นไม้ต้นหนึ่งที่เขาเคยเกาะเคยอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
อ๋อ
นะแล้วเขาก็จะผ่อนตัวตามสบาย ง่ายๆอย่างเงี้ย เนาะแล้วเวลาจับอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาจับเราจับหางเขางูเนี่ย เราไปจับหางขออนุญาตนะ ไอ้หนูปล่อยได้แล้ว
ไม่ไปจะไปก็หนูแล้ว
เอา ไม่ได้เราจับหางงูส่วนใหญ่เราจะจับหางงูงูเลื้อยๆอยู่แล้วก็ไปฟ้าหางเขาจะฉกกัดเรายกขึ้น ลักษณะเนี้ย ยกขึ้นนะ เวลาขึ้นมาฉกเราก็บิดซ้ายบิดขวา บิดเดี๋ยวงูเขาจะเลื้อยลงไปเอง จะหมดแรงถ้าก็ขึ้นมาเขย่านิดเดียวนะประมาณนี้ จับหางทบกันนะครับอย่าปล่อยหางเดี๋ยวมันฟาดตา นะอย่าไปนั่นแบบนี้ลักษณะนี้แล้วเวลาจะจับหัวงูอย่าเอามือไปล้วงจับห้ามเด็ดขาดนะเพราะว่าเขาจะฉกเอาวิธีการจับก็คืออย่างนี้ นี่อย่างนี้ยกเอามือ ยกตัวงูเข้าหามือ เข้าหามือแล้วก็จับยกตัวงูเข้าหามือ ยกใส่มือเราโอเคไหม อย่าเอามือไปล้วงถ้าล้วงก็จัดกัดมับเลย นะงูป่านะจะเป็นงั้นเราใช้วิธีการยกงูเข้าใส่มือเรา ยกงูเข้าใส่มือเรา แค่นี้
ต้อง
โอเคไหม
มีสมาธิที่สูงมากเพราะว่างูป่ามันไม่ใช่เหมือน
ฮะ
ไม่ใช่เหมือนกับงูธรรมดา
ไม่มันก็เหมือนกันอย่างนี้แหละ เราเปลี่ยนพฤติกรรมเขาเลย
อ๋อ
บอกว่าสัมผัสแรกสำคัญถูกไหมครับ ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเขาได้ เห็นไหม สำหรับงูสิงเนี่ยมันสบายมันไม่มีพิษแต่ก็ระมัดระวังเพราะว่าเขาอาจจะกินคางคกมาได้ดูที่ท้องเขา เนอะดูว่า วิเคราะห์ว่าเขากินนกหรือกินนกกินหนูหรือกินคางคกมา แต่เวลาจับอย่าให้เขากัดดีที่สุด ส่วนใหญ่แล้วจับหางเนี่ยแตะหางปั๊บ เขาจะกัดเราถูกไหมวิธีการจับอีกอย่างหนึ่งก็คือปล่อยลงพื้นใช่ไหมให้เขาเลื้อยๆแบบนี้วิธีการจับอีกอย่างนึง ก็คือใช้วิธีการจับแบบนี้ ขึ้นมาอย่างนี้ อย่าไปแตะหลังแตะหลังเขาหันกัดมาฉกมากัดเราเห็นไหม ให้โดนพื้นให้โดนท้องเขาก่อนนะให้โดนท้องเขาก่อน โอเคไหม
อืม
นี่ง่ายๆอย่างนี้เราก็เล่นเขาได้แล้ว แล้วเขาก็จะไม่กัดเลยสัมผัสแรกไม่กัดก็คือไม่กัดแล้วเขาก็จะอยู่อย่างนี้เลย แล้วเวลาเราเล่นเราอย่าไปอยู่กับคนเยอะๆเพราะคนเดินผ่านเดินไปผ่านมาเขาจะฉกกัดเอา นะเราก็หันกลับมาเล่นของเราก่อนจนคุ้นเคยไปอาบน้ำอาบท่าเช็ดตัวให้เขาอะไรเขาเขาจะรู้เลยทีนี้เราสามารถจะจับมาเล่นแบบนี้ได้เลย โอเคไหม เออ
อย่างนี้เขา ครูเขาจะให้เนื้อไก่สดอะหนูเขาไม่ได้ให้
อืม
สิ่งมีชีวิตนะไม่
ไม่ให้เลย
ได้ให้หนูนาไม่ได้
ต้องยัดเข้าไปอะค่ะ
ใช่
ต้องบังคับ
ก็บังคับคืองูพวกนี้เราต้องมีเทคนิคนิดนึงจุดอ่อนของงูมันมีว่างูมันจะอ้าปากได้ตอนไหนถูกปะ บางตัวนี่อ้าปากรอเลย แฝงๆเนี่ยอ้าปากรอแล้วจับยัดเลยใส่เลยปุ๊บกัด
ยัดเข้าไปตรงๆนะครับแต่ไม่ได้บีบคอเหมือนแมวเหมือนหมา
กัด ไม่ต้องบีบคอนะนั้นแต่ถ้าเขาไม่กินไม่อะไรเลยเราก็ต้องจับคอแล้วก็เอาตะเกียบคีบแล้วก็
คือยัดเข้าไปจริงๆเขาก็จะคือ
ไปสีที่ชายปากเขาริมฝีปากเขาจะอ้าปากเอง ไม่ต้องไปแยงนะไม่ต้องไปแทงเขานะแค่สีเนี่ยเขาจะอ้าปากแล้วก็ดันเข้าไป
อ่าฮะ
แค่นี้เอง
เป็นเนื้อไก่สดธรรมดาเนี่ยได้
เป็นเนื้อไก่สดนี่แหละ
เนื้อไก่เนื้อหมู
ใช่ใช่ต้องสี
แต่หมูมันแพงตรงนี้เอาไก่ก่อน
ใช่
<laughs> หมูแพงมาก จะลองมาก็เป็นเนื้อจระเข้
อืม
<laughs> สงบเรียบร้อย ต้องถามว่าหนูจะได้ป้อนง่ายไหมถ้าเกิดจับขึ้นมา
โอ้โหอะไรยุ่งยากที่หนูไม่ค่อยที่ให้เขาไปเรื่อยๆก็เพราะว่าหนูให้หนูไงหนูทำใจไม่ค่อยได้
อ๋อเออเอาหนูให้หนูเป็น
เลย
อืม
มันง่ายดีไง
ซาดิส
คือจริงๆแล้วการให้หนูเป็นน่ะจะบอกให้งูอ่ะไม่ก้าวร้าวไม่ใช่ เพราะมันกลับกลายเป็นนักล่า ถูกไหม มันจะเปลี่ยนพฤติกรรมจากการที่เราเลี้ยงให้เชื่องแล้วเราการป้อน ถึงเวลาเขาหิวเราให้กินแต่ให้กินแบบไม่ให้ล่า เขาก็จะไม่จำ ในภาพที่เขาล่า
อืม
แต่ถ้าเกิดให้ล่าเมื่อไหร่ปั๊บเขาจะจำในภาพที่เขาล่าเขาต้องล่าเวลาเรามือเราล้วงลงไปปั๊บเขากัดแน่นอน
สัญชาตญาณเดิม
เขาคิดว่าเหยื่อของเขาแหละ
อ๋อ
โอเคไหม อย่างพวกเนี้ยที่อยู่ในเนี้ยเราพยายามจะไม่ให้กิน ในตะกร้าเราต้องจับออกมาให้กินข้างนอก เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขาให้เร็วขึ้น เนอะ มันก็จะปรับเปลี่ยนได้เร็วขึ้น แต่ถ้าบอกให้กินในตะกร้าแฝงให้เขากำในตะกร้า
เราไม่ให้หิว อืม
ตราบใดวันใดเราเปิดไปเราไปจับเขาก็เหมือนกับการแฝงให้เขางับนั่นแหละ
อ๋อครับ
เขาก็จะก้าวร้าวเหมือนเดิมปกติเลย
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาหิว
แล้วรู้ได้ไงเขาหิวเรานับวันเอาก็ได้ แต่มันก็ยากอยู่นะสำหรับมือใหม่ที่จะป้อนนะ
ครับ
รู้จากเขาหิวก็คือเขาไม่นอนนิ่ง ไปดูตอนเช้าตื่นมาเอ๊ะเขาอยู่ไหมเอาอยู่โอเคเย็นมากลับมาเขาอยู่ไหมอยู่ถ้าวันใดวันหนึ่งเขาไม่อยู่เขาขยับเคลื่อนที่แสดงว่าไม่หิวน้ำก็หิวเนื้อสองอย่าง แค่นั้นเอง
แต่น้ำนี่ก็เราใส่ไว้ให้เขาเดี๋ยวเขากินของเขาเองครับน้ำมันไม่ได้ยาก
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
แต่งูแต่ว่าเนื้อยาก
ถ้าเขาหิวเขาขยับแล้วแสดงว่าเฮ้ยเขาปีนแล้วนู่นนี่นั่นแหละแสดงว่าเขาหิวแล้วเราต้องเอาเนื้อให้กินแล้ว ว่ามีคนมาหาหนูเชื่อเปล่า
พูดต่อ
บิ๊กฟุต
บิ๊กฟุต
บิ๊กฟุตจะใหญ่กว่านะ
บิ๊กฟุตใหญ่
ใช่เหรอ
ใหญ่กว่าชีโร่
ยาวกว่า จะมีกลิ่นนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาจะลอกคราบแล้วคราบเขาจะออกแล้วไง
ใกล้จะลอกคราบ
หนูจะมีกลิ่นหน่อยนึง
หรือไม่ก็เอาตัวนี้ก็ได้ให้พูดตัวนี้ให้
เนาะกลิ่นไม่ดีนะกล
อุ้มตัวนี้ดีกิ่ว่า
นเขาจะมีกลิ่นแรงหน่อย
จับไหมอยากจับไหม
มันมีกลิ่นอยู่นะกลิ่นจะติดมือ จะสัมผัสไหมล่ะ
กล้าเนี่ยโอ้โห
เขากล้าอยู่แล้ว
ใจถึงมากเลย
พูด
ตัวนี้จะนิ่งกว่าชิโร่หน่อย
ตาใส่แล้วอ่ะจะลอกแล้ว
ใช่จะลอกแล้ว
ตาใสแล้วใกล้แล้ว
พร้อมแล้วเกล็ดนะแล้วเกล็ดก็จะมีกลิ่นเหม็นแล้วล่ะ เอ๊ะ
นะฮะตอนนี้บิ๊กฟุตนะครับก็ใกล้จะลอกแล้วเห็นสังเกตได้ที่ตาเริ่มใส
อืม อืม
ขุ่นแล้วก็ใส นี่เลย บิ๊กฟุตนี่
อืม
จะมีเขาเรียกอะไรนะเอกลักษณ์พิเศษอยู่อย่างหนึ่งว่าพอ แฟนคลับสาวๆจับไม่ได้
ใช่
นิ่ง
นิ่ง จะยอมสยบ
นี่ ไง นิ่งเลย
จะยอมสยบเลย
เนี่ย ไป ที่เดอะมอลล์ก็เป็นอย่างเงี้ย
อย่างนี้ อ๋อเหร
มีอะไรมี FC คอมเมนต์มาตลอดเลยว่าโอ้โห นะ แฟนคลับสาวๆจับเมื่อไหร่นี่บิ๊กฟุตนิ่งเลย
อืม นิ่ง
นะชีโร่ยังดิ้นไปดิ้นมาอยู่
ใช่มือพ่อมันหนัก
นี่ครับ
มือสาวเขาเบาเขาก็เลยชอบมือเบาๆมากกว่ามือหนักๆอืม
นิ่ง นี่ไง นิ่งอีกแล้ว นี่ขนาด ไม่ค่อยสบายตัวนะจะลอกคราบนะนี่ยังนิ่งเฉยครับนี่เลย
สบายแล้วอยู่อย่างนี้พ่อผมสบายแล้วครับ
บิ๊กฟุต โอเคครับงั้นใช้มุมนี้ในการ
อืม
แนะนำ
อืม
เลยว่าเป็นยังไงบ้างครับหลังจากเข้ามาชมครั้งแรก
อืมอืมอืม แมงวันแมงวัน
เข้ามาชมน้องๆครั้งแรกเป็นไงบ้าง
แมงวันตอมลูกเออ
ก็รู้สึก ดีค่ะ <chuckles>
ดีเนาะ น่ากลัวไหมถ้าปกติไม่กลัวอยู่แล้วเนาะอาจจะให้ความรู้สึกนั้นไม่ได้เนาะ
ใช่
เขาไม่กลัวอยู่แล้วเชิญชวน ทุกท่านที่
แมงวันแมงวัน
สนใจอยากจะเข้ามาเรียนรู้นะครับ
ก็เข้ามาได้เลยนะคะ น่ารักทุกตัว
น่ารักทุกตัว
<chuckles>
<laughs> โอเค ฝากติดตามช่องกัปตันงูนะครับหรือกัปตันสเน็กนะครับทาง YouTube ของเราด้วยนะครับ ใครที่สนใจหรือมีข้อสงสัยก็
ปิดข้อมูลให้เขาหันหน้ามาทางนี้
เข้ามาถาม เข้ามาชม เข้ามาศึกษาหาความรู้ได้ ว่าทำยังไง
ยกหัวสวยๆหน่อยดิ
งูจงอางถึงได้เชื่องได้ขนาดนี้
บิ๊กฟุตยกหัวหน่อยดิหันหน้าไปทางโน้นยกหัวให้กล้อง เร็วดีๆเออ นั่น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 
น่ารัก <chuckles> น่ารักอะเอาจริงๆน่ารักมากๆ